ต้มข่าอะไรคะ
คุณค่ะ
ข่าบวบ
ขบวน
ข่า
ค่ะ
หนูนาชอบต้มข่า
มีเนื้อด้วย หนูไหม ไม่ มันเลือดออกไหม
พริกอ่ะพริกปาปริกา
พริกปาปริกาเหรอ พริก
อ่ะกินลูกบวบสิ หนูนาชอบไปร้านอาหารหนูนาก็ต้ม ชอบกินต้มข่าผัก
อะไร อะไรอะไรอะไร
เอาแล้วโอเคไม่ มาจะถูบ้านกันต้มข่าบวบมาก้มดีๆค่ะก้มดีๆโอ๊ย ว่าจะไปดอกิจไม่ไปเลยอีหมาน้อยจะพาให้แม่ไปเล่น ให้แม่พาไปเล่น น้องหนูนาใหญ่
เย้หนูน่ะชอบ หนูน่ะอยากที่มีอะไรอยากไปเยอะๆแล้วก็บิวตี้
นั่งดีๆ อันนางใหญ่ขึ้นปะที่นี่ค่อนข้างจะเวลาจะอยู่กับลูกมากเลยพี่น้องช่วงนี้ ช่วง4 ปีเนาะลูกเขาใหญ่ ช่วงเวลาที่เราต้องสนใจลูกสุดๆ
หนูทำแบบนั้นแล้ว
อาจจะเห็น กางเกงในค่ะ กินอย่าเพิ่งดูตุ่นตุ้นก่อนได้ไหมกินก่อนได้ปะเดี๋ยวจะไป เรียกกระหูด อามาชาร์จแบตเตอรี่ให้
มันเป็นแบตเตอรี่ไม่ ทำไม่ได้เพราะว่า มันเป็นแบตเตอรี่แล้ว
แบตเตอรี่หมดค่ะ
แล้วก็ดูได้นวลก่อนแล้วก็ดูได้
โชว์ลูกบวบสิกินบวบไหนลูกบวบอยู่ไหน บวบ ต้มข่าบวบ อร่อยไหมคะ เอาอ้ำสวยๆ
หนูน่ะชอบเนื้อ
อืม
หนู อร่อย
กินอีก
มาม่า
จ๋า
หนูน่ะชอบเนื้อหนูน่ะชอบ หนูน่ะชอบเนื้อ
ลูกบวบ
หนูน่ะชอบหนูน่ะชอบเนื้อหนูน่ะชอบแอปเปิ้ลบวกหนูน่ะชอบ everything
ค่ะลูกซุกินี่นี่แหละลูกมาม่าเอิญบักบวบมันคือบักบวบแม่ก็เลยเอิญมันชื่อซุกินี่
มาม่า
ฮะ
หนูน่ะ
อ่ะชิมดูสิ
มาม่า
เดี๋ยว
หนูนาทำแบบนี้
ไม่ได้ค่ะ
หนูนาทำแต่ว่า
เลอเหรอ
หนูนาทำแบบนี้ แต่ว่าหนูนาทำแบบนี้ แบะ หนู
เลอ ต้องบอกว่าขอโทษค่ะ Ursäkta
Ursäkta ไม่ใช่ขอโทษ Ursäkta
Pardon me โอเค sorry oh sorry
Ursäkta Pardon me. I want to say pardon.
Pardon me
Pardon me.
โอเคอ่ะนั่งดูดิ
Oh.
อยากนั่งเล่นกินข้าวกับหมาเอาขาลงได้ไหมเอาขาลงอ่ะ เอาขาลงตรงนี้ก็ได้ค่ะ โอ้
Ba.
ไทสันหิวด้วยป่ะไม่ได้หรอก อย่าเอาเข้าปากไทสันนะ
อยากกินไหม
ไม่กิน ไทสันกินไม่ได้ลูก
เอาหนูน้ำบอกอยาก เอาหนูน้ำบอกอยากกินไหมหมู
โอ้ไม่ค่ะหมูไม่กิน
หมู หมูแล้วก็เนื้อ
อ่ะกินลูกบวบ
หนูน่ะชอบหมูแล้วก็เนื้อ
บวบ เฮ้เฮ้เฮ้อย่านะ อย่ารังแกเขานะเดี๋ยว
อย่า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 
ตัวเองนั่นแหละอย่ารังแกเขา อ่ะทานดีๆลูก เอาอีกป่ะเอาเนื้ออีกป่ะ
มาม่า
หืม
มันเป็นสีดำไหม
ไม่ค่ะอ่ะนี่บวบกับเนื้อ ใส่น้ำกะทิ ข่อยใส่น้ำกะทิบ่หลายค่ะน้ำกะทิสิส่วนหนึ่งแล้วก็น้ำเปล่าๆสิสามน้ำกะทิใส่พอให้มันมีกลิ่นหอมน้ำกะทิ ซื่อๆ เพราะลูกเขาก็บ่อยากให้มันบ่ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่ว่าร่างกายคนจะมากินแต่อันนี้เราก็ต้องกินมีกระทงกะทิมีนงมีเนื้อกินตามที่เราชอบเป็นเด็ก
I wanna
น้องหนูนาไม่ได้อ้วนเกิน อ่ะโอเคอ่ะ
ป๊าป๊ากิน
ปักกินนึงได้ไหมอร่อย
บอก
อร่อยใช่ไหมคะต้มข่า บวบ ใส่เนื้อ
เนื้อตัวนี้
ไปร้านอาหารก็สั่งต้มข่าผักไม่กินต้มข่าไก่ไม่เอาไก่ อยากกินต้มข่าผักขอให้มีผัก ในต้มข่า หอม
มา
หอมหัวข่าใช่ไหมคะหอมข่าหอมตะไคร้ บ๊ายบายก่อน
บายบาย
หนูจะไปเที่ยว วันนี้ไม่ไป dagis เลยตกลงจะไป เลยจะไป leka hus ใช่ไหม จุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะก่อน
จุ๊บจุ๊บจับจับตัว
ยกมือสวัสดีค่ะ
จุ๊บจับ
ยกมือสวัสดีค่ะด้วย
จุ๊บจับ จุ๊บจับจับจับตัว
บ๊ายบายไทสัน
บ๊ายบาย
ไทสันบ๊ายบายด้วย